เกิดเหตุฟ้าผ่าชาวบ้านขณะทำไร่ในพื้นที่บ้านแม่อุสุโพคี อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 6 รายค่ะ
นายณรงค์ เปลื้องคำ ผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษม สาขาท่าสองยาง พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย เร่งให้การช่วยเหลือหลังได้รับแจ้งเหตุ ฟ้าผ่าชาวบ้านในพื้นที่ บ้านอุสุโพคีหมู่ 5 ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 6 ราย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือนายหนอวาคงสดใส และนางสาวมือจาคงสดใส ซึ่งเป็นพี่น้องชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอ พร้อมคนงานอีก1คนส่งโรงพยาบาลท่าสองยาง ส่วนคนงานอีก3คนเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจากองค์การบริหาร ส่วนตำบลแม่อุสุและญาติได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วสำหรับสาเหตุเบื้องต้นทราบว่า ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดอยู่ระหว่างทำไร่ บางส่วนกำลังเก็บหน่อไม้ ระหว่างนั้นเกิดฝนตกหนัก จึงหลบฝนบริเวณกระท่อมและต้นไม้ใหญ่ จากนั้นได้เกิดเหตุฟ้าผ่าลงมา จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 6 รายดังกล่าว